เอาบ่ลงขี้ตมเลยดิ
มีงัวมีควายมีหมา
อืมเอาบ่ลงขี้ตมเลย
มีคนฮะ
เอาบ่ลงขี้ตมเลย
บักอันนี้ เออ บักหยังนี่ มาเฝ้างัวบ่
เออบอกว่า
เฝ้างัวบ่อันนี้นะ เดี๋ยวนี่เด้อ เด้อ โอ้ให้ตื่นมาล่ะนี่เอาไป
มันบ่เป็นหยังดอกว่ามัน
เอา
มันบ่
เอาเอา
มันบ่
เออ
นี่ครับผู้การดอกหมา หมามันบ่ มันหนีซื่อ
นี่นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นทาโลชั่นนะครับ
อัน ว่าเอาใช้ขี้ตมไม่เนี่ย
นะครับ สปาสปานะครับ
บ่ขี้ตมน้ำมันเนี่ย
นี่ทาโลชั่นนะครับ
ยุงยังบ่กัด
ยุงจะไม่กัดนะครับ ยุงไม่กัด
มันบ่นี่เดี๋ยวว่าเป็นหยังดอกมันบ่ได้ มันบ่ได้ไกล นี่
เจ้าทาโลชั่นบ่ ยี่ห้อหยังครีมเจ้า ครีมเจ้ายี่ห้อหยังหืมหืมหืม
เนี่ย
บอกไปแน่บอกไปแน่ ครีมเจ้ายี่ห้อหยังเออบอกแน่บอกแน่ นะครับทา
มุดน้ำปัน
ทำสปาอย่างดีนะครับ
มุดน้ำปันอย่างนี้นี่ มุดได้คิดบัวบัว ยามแรกก็
สนใจติดต่อได้นะครับทำให้ผิวสวยนะครับ
ยามมาแรกก็ปั๊มน้ำใส่เลย
สนใจสั่งซื้อได้
หาดน้ำ น้ำใส่อย่างดีเต็มมัน
ทำให้ผิวไม่แห้งกร้านนะครับสเปรย์ของ
ที่หมดปูดปูด
น้องเขานะครับกำลังเป็นสาวสวยนะครับ
หมดปูดปูดแต่ปูดปูด
นะครับ โอ้ <laughs> ชื่ออะไร โอเคครับเชี่ย
เออ เมื่อกี้เลี้ยงไว้หัวที่ดัง